สวัสดีครับขอบสนามแมนยูวันนี้เรามาอัปเดตกันสดๆร้อนๆเลยกับ2ดีลที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา รายแรกนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเป็นผีแดงตัวที่2อย่างเป็นทางการเมื่อแมนยูประกาศคว้าตัวคริสเตียนเอริคเซ่นด้วยการเซ็นสัญญาถึงปี 2025 โดยเอริคเซ่นนะครับได้กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่พิเศษผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นกับทีมผมมีโอกาสได้ลงเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดหลายครั้งแต่การได้ใส่เสื้อสีแดงลงเล่นเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากมาต่อที่รายที่2ครับก็ Here we go เรียบร้อยแล้วผีแดงตัวใหม่กับลิซานโด มาร์ติเนซด้วยค่าตัว 55 ล้านยูโรหรือว่า 46.6 ล้านปอนด์โดยจะเซ็นสัญญากันถึงปี 2027 ตอนนี้ก็แค่รอประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรก็เท่านั้นนะครับและนี่ก็คือ2ดีลสดๆร้อนๆที่แมนยู Kick off นำมาฝากนะครับหากว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรแมนยู Kick off พร้อมมาอัปเดตให้แฟนๆผีแดงได้ชมกันอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมนยู Kick off ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ